ถ้ามนุษย์เรากลับไปใช้ชีวิตในป่าอีกครั้งคิดว่าคนกลุ่มไหนจะรอดบ้างครับ เช่นคนในเมืองกับคนบ้านนอกใครมีโอกาสรอดกว่ากัน สมมุตินะครับเพื่อนเพื่อนโลกถูกรีเซ็ตกระทันหันไฟฟ้าทั้งโลกดับพลังงานหมดโลกอุปกรณ์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆบนโลกนี้ไม่สามารถใช้การได้แล้ว โลกกลับสู่ป่าธรรมชาติอีกครั้ง เพื่อนๆคิดว่าคนกลุ่มไหนบ้างจะไปก่อนและกลุ่มไหนรอดได้ไปต่อยิ่งระหว่างคนเมืองที่มีทักษะการเอาชีวิตรอดในเมืองหาเรื่องชีพได้ด้วยวิชาความรู้ต่างๆที่เรียนมาแล้วเอาไปแลกเป็นเงินมาซื้อข้าวกินกับคนบ้านนอกที่มีทักษะที่มีพื้นฐานอยู่ร่วมกับธรรมชาติหาของป่าล่าสัตว์กินได้ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคนเมืองจะปรับกระทันหันได้หรือไม่เพราะเขาจะไม่ทักษะหาของป่าล่าสัตว์จับปลาจุดสุมไฟปีนต้นไม้ห้อยโหนเถาวัลย์ทำธนูหอกล่าสัตว์ รวมไปถึงความทนทานต่อความยากลำบากของสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีห้องแอร์รถโดยสารรถไฟฟ้าเทคโนโลยีหยอดเหรียญร้านสะดวกซื้อเหมือนในเมือง ที่อยากซื้อน้ำกินอะไรก็ไปซื้อได้สะดวกง่าย แต่พอเป็นป่าเขาต้องหาแหล่งน้ำเองหาอาหารเองปรุงสุกก็ต้องรู้วิธีจุดไฟแบบปั่นกิ่งไม้เป่าใส่ฝอยไม้ให้เกิดไฟไม่มีไฟแช็กจุดไฟสะดวก ที่ร่างกายที่แข็งแรงทักษะต่อสู้เพื่อป้องกันจากสัตว์ร้ายและคนป่าคนอื่นๆรวมถึงการหาสมุนไพรป่ากินเองเมื่อยามเจ็บป่วย เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรและเพื่อนๆมีทักษะพวกนี้เผื่อเอาตัวรอดไว้หรือไม่ครับ